ตัวนี้เป็นตัวยาง 10 แรงดึงนะครับ ขนาด 5 มิลอย่างเงี้ยฮะ ก็มีสีแดงมีสีส้มนะครับ ลูกกระสุนที่ผมแถมให้ก็จะเป็น 9 มิลแบบนี้ครับ มี 9 มิลเป็น 100 นัดนะครับ แต่ถ้าเป็น 8 มิลเนี่ยก็จะยิงไกลๆได้ดีกว่าพุ่งได้ดีกว่านะครับ คมดีกว่าอย่างเงี้ย ยิง บ่อทำบ่อปลานะครับบ่อกุ้งแรงต่าง 40 เมตรขึ้นก็ใช้ 100 เมตรนี่ก็เล็งขึ้นเอาหน่อยพี่ เราใช้อย่างเงี้ยมันจะไม่หนักแล้วกันพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็มีตัวกล้อง red dot นะฮะ อันนี้ผมส่งทุกวันนะครับ ตัวกล่องนะครับ ตัวกล่องเหลือไปเยอะ เดี๋ยวจะมาลดราคาในเดือนกรกฎาคม <laughs> เดือนกรกฎาคมนะผมถ่ายวันนี้วันที่ 5 นะพี่ ส่วนโปรวันที่ 3 ที่ผ่านมาที่โปรไป 1,300ลูกค้าตอบรับเยอะมากพี่โทรศัพท์รับไม่ทันนะพี่นะวันนี้ก็น่าจะ100 กว่านะครับ โทร100 กว่าสายรับไม่ทัน แล้วก็มีทั้งไลน์ด้วยอะไรด้วยนะขอบพระคุณกับลูกค้าด้วยครับ แล้วก็ลูกค้าเก่าๆนะฮะ หันกลับมาซื้อเยอะมากเพราะว่าหนึ่ง เรื่องปากต่อปากเพราะว่าเราส่งจริงนะพี่สั่งปุ๊บส่งเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องกักไว้ ส่วนจะเอา 1,300เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยแบ่งหามาให้พี่ ตัวนี้เป็นตัวชุดใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้ไม่มีกำคอล่องนิ้วหมดนะครับ ตอนนี้ไม่หมดเราทำขึ้นมาทันแล้วนะครับ มีอยู่100ท้ายมั้ง กำลังประกอบ ผมให้ราคาโปรที่ลูกค้าที่ต้องการนะครับ คิดว่าไปกันได้พี่ ลูกค้าก็ เงินมันหายากมากไอ้หนุ่มลดให้พ่อในอะไรต่างๆก็ประมาณนี้แล้วกัน คุณพี่ไม่ต้องคิดง่ายๆ ไม่ต้องไปทำเองนะครับ ไหนจะไกปืนนะฮะตัวง่ามอย่างเงี้ย พอได้ง่ามมาก็ต้องมาถอดทำ safe นะครับทำก็มีเป็นอีกยุ่งยากด้วยนะครับ แล้วก็มาถอดสปริงด้านในออกอะไรต่างๆมันจะมี safe กันลั่นอยู่นะต้องทำอย่างนี้ไม่งั้นมันลั่นนะลั่นแล้วมันจะรูดไปอย่างเงี้ยพี่มันจะไปโดนมือเอา เพราะฉะนั้นนะครับให้ safe หน่อยแล้วก็มือจับที่ไม้อย่าไปจับคนเหล็กเท่านี้นะอันนี้เป็นการแนะนำส่วนเรื่องความแรงแรงรับประกันได้นะครับ ความแรงนี่ก็สูสีกับ เกือบปืนลมเลยเราพูดถึงนะครับแต่ว่าข้อดีคือมันถูกกฎหมาย มันใช้ยาง10เส้นแบบนี้นะพี่ขึ้นด้วยมือไม่ได้นะครับเขาก็เลยเรียกว่าปืนสไลด์นะฮะ ผมโปร 1,300แล้วกันพี่เอาง่ายๆแบบนี้เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้วันที่ 5โปร 1,300จะมีแบบนี้นะงานที่เห็นอย่างเงี้ยครับ ที่คัดออกมาก็คือไม่มีตำหนิไม่มีรอยแตกนะครับ เป็นไม้ที่แห้งเรียบร้อยผ่านการอบนะครับ ผ่านการอบทั้งหมดเลย ที่เห็นนี่ก็คือมันมีแก่นด้านเดียวแล้วกันเอามาลดราคาโลดนะฮะผมก็ไม่รู้จะเอาไว้ทำไมนะพี่ เพราะว่าผมก็ทำมาขายเลยนะฮะ คุณพี่ก็มีหน้าที่ก็สั่งเอาเลยนะครับ เนี่ย ฝากบอกต่อเลยแล้วกัน 1,300ครับที่เห็นเนี่ยนี้ผมคัดมาให้แก่นมันไม่เต็มก็คัดออกมาให้ครับแบบนี้นะครับ มีตัวแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งอันนี้เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ แก่นครึ่งหนึ่งขี้เหล็กกับไม้ ไม้ประดู่นะครับ ความเนื้อแข็งก็น่าจะขี้เหล็กจะแข็งกว่านี้นิดนะครับ เหนียวกว่าทำยากกว่า นะฮะ ทำยากกว่าแต่มีตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันยังไม่เสร็จยังไม่ได้ลงสีเดี๋ยว9 โมงเดี๋ยวพนักงานเขาเริ่มงานกันนะครับ คนประกอบคนทำงานเขาก็เป็นหน้าที่ใครหน้าที่มัน มีตัวนี้นะครับ1,300ครับ มีตัว อันนี้เป็นตัว เขาเรียกว่าทรงยกยิงนะครับ ยกยิงสั้นนะครับ แล้วก็มีตัวบั้นท้ายมา ถ้าเกิดคุณพี่ไม่ชอบคุณพี่ก็ต้องตัดตัวนี้ออกให้มันเหลือประมาณนี้ สั้นลงมาหน่อยนะครับ โอ้ไปละยายทองนะ <laughs> คุณแม่ยังอยู่นะครับ เกือบ100 ปีแล้ว1,000คุณพี่ มีตัวนี้มีช่วงชัก70อันนี้น่าจะไปไวอยู่แล้วนะครับ1,000นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่วงชัก80เหลืออยู่ตัวหนึ่งนะครับ ไปคาดไม้นู่นอยู่ในตรง อยู่ในกลุ่มอยู่ตรงกลางหาไม่เห็นนะครับ มีอยู่เอา1,000 1,000นะครับ ท้ายสั้น ส่วนตัวนี้เป็นไม้พยุงนะครับ เป็นไม้พยุง มีรอยร้าวด้านล่างนะครับ อันนี้ต้องแจ้งกันเห็นไหมรอยดำๆรอยร้าวแต่ไม่ขาดจากกันนะครับ เป็นรอยร้าวก็เลยใช้กาวใช้เลยติดหมด แล้วแกก็ช่างเราก็ฉลาดก็ทำปีกเพิ่มมาให้เพราะว่าเสริมความแข็งแรงไม่ให้มันหักแล้วกัน สรุปมีตำหนิแต่ว่าตกแต่งปีกให้นะครับ อันนี้คือไม้พยุงเป็นช่วงชัก70เซนความแรงเหมือนกันหมดเลยที่ผมทำจะเป็นมาตรฐานเรื่องยางมัน ไปยักบาทเลยพี่น้องนะฮะไม้พยุงพยุง โอ้ยงง เอา1,500แล้วกันคุณพี่นะเพราะว่าต้นทุนมันสูงนะครับ โอ้ย1,500พะนะ มีตัวเดียว อันนี้1,300ได้1,300ตัวแก่นน้อยนะครับ สรุปใหม่อันนี้1,000นะครับ อันนี้1,300พอพี่นะครับ อยากอายขาย1,500วะนะ เอานั่นแหละนะงานตัวนั้น ปกติงานก็จะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ซื้อไปแล้วนะครับ โอนปิดไปแล้ว อันนี้ตัวพยุงถ่ายให้ดู ว่ามันก็สวยเหมือนกัน เดี๋ยวก็มีมานะครับ เดี๋ยวก็ส่วนทำคนทำก็ทำ เนี่ย อันนี้ตัวเหล็กกับวันนี้ตัวใหม่นะครับ มันจะ ลื่นพี่ขอบมันไม่คมนะครับ มันจะติด ด้านนี้ผมโปรให้เลยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอประกาศเลยนะครับ หุนหวยนะครับ ผมคำว่าหุนหวยก็คือหงุดหงิดจโลเจเลคาราคาซังอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกเป็นภาษาอีสานนะเดี๋ยวเขาจะรู้จักเลยครับว่าหุนหวยเนี่ยมันอย่างดอก โปรวันนี้วันที่5นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ ตัวแก่นเต็มแบบนี้นะครับ ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งนั้นนะครับ โดยปกติราคาก่อนหน้านี้นะสักปีหนึ่งเนี่ยราคาวิ่งอยู่2,500ตลอดวิ่งมา6ปีแล้วผมทำ6ปีแล้วครับ6ปีกว่า 2,500แล้วก็มาลด1,900นะครับ ลากยาวมา1,700นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือหาเงินยากนะสัมผัสจากลูกค้าเราคุยกับลูกค้าอยู่ ผมโปรให้1,500นะครับคุณพี่นะครับ คลิปนี้จะไม่ลบ คุณพี่ดูคลิปไหน คุณพี่ชอบคลิปไหน คุณพี่ก็เอาคลิปนั้นเข้ามานะฮะแต่สำหรับคลิปนี้ถือว่าถูกสุดแล้วนะครับ คุณพี่รีบเลยเด้อนะครับ แล้วสวยด้วย เราพัฒนาลงตัวนะครับทำกระโจมมือยาวขึ้นมาอีกนะเผื่อเขาเลื่อนกล้องออกมาประมาณนี้เห็นไหมทีมงานเริ่มมาแล้วผมถ่ายทำเกือบ9 โมงแล้วนะฮะ ประมาณ8:40กว่านะครับถ่ายทอดสดครับส่งจริงนะครับไม่โกงด้วยนะโกงอยู่ไม่ได้ครับ ของผม YouTube 250,000 260,000นะครับอยู่ที่อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับถ้าเปรียบเทียบว่า ในกลุ่มปืนหนังสติ๊กกลุ่มปืนยิงปลานะครับ ขอบพระคุณกับลูกค้าที่ติดตามอยู่โปร 1,500พี่โทรมาเลือกเอาเลยครับพี่ไม่ได้ติดหมายเลขนะเพราะมันเยอะนะครับ อย่างนี้ เสร็จแล้วชุดนี้โคตรสวยครับ เนี่ยฮะอันนี้กำคอเรียบๆเขาเรียบนะฮะ ไปเลยราคาเดียวกันหมดหุนหวยไม้ประดูครับเจียวตัวใดก็มักตัวใดก็เลือกเอานะฮะโคตรสวยพี่ติตรงไหนนะฮะ ติมึงลุงหาเงินไม่ทันนี่แหละ <laughs> นะครับมันจะมีกำคอล่องแก้มหรือว่ากำคอเรียบๆก็ได้เรียกแบบนั้นนะครับแล้วก็อันนี้ว่ากำคอล่องนิ้วกำคอเหมือนกันนะพี่แต่มันจะมีร่องนิ้วตรงนี้มันก็จะกระชับหน่อยนะฮะ โอ้พี่กว่าจะทำมาได้นะครับต้องไม้ต้องผ่าต้องแรงต่างแล้วก็ต้องมีการอบด้วยนะครับต้องอบแห้งด้วยนะฮะ โอเคอันนี้เป็นไม้ประดู่กลุ่มประดู่ทั้งหมดเลยนะครับ มีลายเสือติดมาด้วยนะครับ ราคาเดียวกันหมดครับหุนหวยนะอันนี้ลายเสือนะไม่ได้แยกพี่ ไม่รู้จะแยกไปทำไมนะ คุณพี่ทันตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะไม่ทันก็เอาตัวอื่นแล้วกัน บางทีผมรับสายลูกค้าเยอะๆนะวันหนึ่งก็ ไม่ค่อยทันอันนี้โต๊ะที่ทำงานเขา ไม่รู้จะถ่ายทำไมก็จะมีแบตเตอรี่อย่างเงี้ยสำรองนะครับแล้วก็เป็นสว่านนะมีตัวคอตรงมีสว่านอย่างเงี้ยนะครับจะแยกแต่ละตัวใบเขาจะใส่ติดไปเลยอย่างเงี้ยนะครับเป็นใบเล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะใบเล็กนี้เอาไว้ลบเหลี่ยมลบมุมตัวนี้อันนี้คือตัวง่ามนะครับอุปกรณ์ก็ โอ้วานไป อันนี้ก็รอประกอบตัวนี้น่าจะตกเป็น 1,300เพราะว่าแก่นไม่เต็มนะครับ อันนี้ตัวเหล็กเขา อันนี้พูดถึงว่า1โต๊ะ ส่วนตัวพันท้ายอยู่ด้านล่างครับอันนี้คือตัวสต็อก นะครับจะต้องกำลังเอาไปขัดเดินร่องอะไรเรียบร้อยแล้วครับพี่ชุดนี้ก็น่าจะประกอบอยู่ประมาณ3 วันเสร็จนะครับอยู่ประมาณร่วมร้อยท้ายที่เห็นด้านล่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วก็สบายจะได้ไม่โกงครับโกงอยู่ไม่ได้พี่ ตำรวจเขาก็จับตัวเนาะนะฮะ โอเคชุดนี้เราประกอบอยู่วันนี้ครับทำมาขายให้ลูกค้าครับพี่ไม่ได้ทำมากัก ข้อดีของผมเพจผมตอนนี้นะฮะที่ต่างกับทั่วๆไปก็คือ สินค้ามีเลยพี่ไม่ต้องสั่งมัดจำแล้วก็ทำเสร็จเดี๋ยวจะโทรบอกอะไรต่างๆนะครับตัดปัญหาเรื่องส่งล่าช้า คุณพี่สั่งวันนี้นะครับถ้าทันรอบผมก็ส่งวันนี้เลยนะ เราปิดรอบน่าจะประมาณ 4:30 นะครับ ส่งของไม่เกิน 5 โมงเย็นนะครับ ไปดูด้านในกัน ไม้ตะโกอีกแล้วนะฮะ ตะโกเป็นไม้ที่เนื้อละเอียดมากเนื้อมันจะออกเป็นแบบ เหมือนงาเลยพี่มันจะออกเหมือนงาอย่างนี้คล้ำๆหน่อยนะฮะถ้าอยากให้มันดำมากๆเนี่ยผมก็จะปล่อยให้มันหลายๆวันมันก็จะขึ้นคล้ำเหมือนกับไม้มะเกลือเลยมะเกลือนี่ตัดออกมาจะขาวอย่างนี้นะ แต่พอปล่อยไว้มันก็จะออกคล้ำๆดำๆยิ่งปล่อยไว้นานก็จะยิ่งดำมันเป็นตระกูลเดียวกันพี่ไม้ตัวนี้นะเนื้อมีความละเอียดสูงมากนะครับ ผิวละเอียดนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งนั้นแล้วก็สวยด้วยพี่อย่างเงี้ยค้ำแบบนี้ โปรเท่าไหร่โอ้ยไปโลด 1,500 พี่ ใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่นะฮะ มัน ก็สิทธิ์ของเรา <laughs> สิทธิ์ของคุณพี่ที่จะซื้อแล้วก็สิทธิ์ที่ของผมจะทำด้วยนะครับโปร 1,500 ครับจบหุนหวยนะครับ ด้านนี้นะฮะ อันนี้คือไม้ขี้เหล็ก ขี้เหล็กเนื้อมันจะเป็นดำๆแบบนี้นะครับ ขี้เหล็กทุนจะสูงกว่านะครับสูงกว่าเยอะมากนะครับเนื้อไม้ก็หายากอย่างนี้เห็นไหมเนื้อลายมันจะเป็นประมาณนี้ กล้องผมมันชัดมากพี่นะ มันชัดเกิน <laughs> นะครับแบบนี้ แต่ความจริงมันจะสวยกว่าในกล้องนะครับเท่าที่ผมมองดูมันจะเนียนๆกว่านะครับแต่โทรศัพท์ความละเอียดมันสูง ก็ประมาณนี้นะเหมือนเราไปถ่ายรูปไม่ใช้แอป <laughs> เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้ลดให้ ไม้ขี้เหล็กไม่มีตำหนิใดๆทั้งนั้นนะครับมีอยู่ ผมกักไว้แต่ขี้เหล็กพอนะครับผมให้ 1,700 ลดไปไม่ได้นะทุนสูงมากพี่ทุนเรื่องงานทำงานไม้ นะครับ 1,700 พอนะครับแล้วก็มีไม้มะค่า อันนี้ไม่ใช่ไม้ประดู่นะครับเป็นไม้มะค่ามะค่ากับประดู่นะครับมะค่าจะแข็งกว่านะครับมะค่าแข็งกว่า สีมันจะออกแดงๆนะครับอย่างนี้โทนมันบางต้นก็ออกโทน คล้ำๆเป็นมะค่านะครับ หายากกว่าทำยากกว่านะครับอย่างเงี้ยที่เห็น ไปยังไงดีอะราคานะครับ 1,500 ที่ หุนหวยนะครับ ลังเลอยู่ได้ว่า 1,500 หรือ 1,700 ราคาวิ่งอยู่ประมาณนี้นะครับ โปรวันนี้เลยนะครับ มีด้านนี้นะฮะ ตะโกมีตัวเดียวครับ ราคาเหมือนกับตะโกนั่นแหละครับ 1,500 หุนหวยครับอันนี้ไม้พยุงนะครับ พยุงมีเท่านี้นะครับเป็นไม้เก่านะครับไม่ได้ทำแล้วนะครับไม่มีเท่านี้ปิดฉากไปเลยนะครับหุนหวยเลือกไม้ธรรมดาก็ไม่ทันแล้วนะครับ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งนั้นโปรอยู่ 2,200 โปร 2,200 นะครับส่วนคุณพี่จะเอากล้องเพิ่มชุดนี้ผมลดให้นะครับเป็น 2,500 รวมกล้อง 2,500 ตัวกล้องซื้อแยกมันอยู่500นะครับ ปกติมันก็จะเป็น 2,700 นี้รวมให้ 2,500 เลยนะครับ ด้านนี้ เป็นทรงกำมันลายเอียงแบบพี่น้อง ไป ว่าจะเห็น มีแต่นอนเว้นนะครับ มีแต่พนักงานก็ทำบริเฮ็ดน้ำเขานะครับหัวตะมาเห็นใหม่ มีตำหนิไหมนิดๆหน่อยๆเท่านี้ใช้กาไปแล้วนะครับ ไม่มีผลอะไรทั้งนั้น แต่ว่าลวดลายมันนะพี่คุ้มกว่า ราคาเดียวครับปืนแยก 2,200 นะครับ จะรวมกล้อง red dot แบบที่ผมถ่ายตั้งแต่ที่แรกนั้นก็คือ 2,500 เหมือนกระบวกก็ไป 300 แล้วกัน บวกกับตัวปืนนะครับ อย่างนี้แจ้งให้ชัดๆสนโอ้ย อันนี้คือพยุงนะครับ มีอยู่ 4 ตัว นี้ก็น่าจะเป็นแผ่นเดียวกันเป็นต้นเดียวกันนะครับ ชุดนี้ชุดใหม่นะไม่ได้เป็นชุดเก่าที่เคยเห็นนะครับอันนี้เป็นชุดใหม่ทั้งหมดเลยเพราะว่าเราส่งทุกวัน วันหนึ่งผมส่งเยอะนะครับ 40 60 ท้ายอยู่ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเวลามันหมดก่อนมันแพ็คไม่ทัน บางทีลูกค้าก็เป็นร้อยในวันหนึ่งนะฮะติดกล้องแล้วมันก็หล่อดีนะครับ ประมาณนี้ ความสูงพอดิบพอดีเลยนะครับ ถ้าเตี้ยกว่านี้มันก็จะติดขาไกลสูงมากก็ไม่แม่นนะครับ เนี่ยมันจะไม่ balance กับตัวลูกปืนที่วิ่งไปนะครับ มันจะไขว้กันประมาณนั้น มีพยุง 2,200 นะครับ ไม้มะค่าอย่างนี้ผมลด 1,500 เลยนะครับ แล้วก็ขี้เหล็กทวนใหม่ก็คือลงไม่ได้พี่ทุนสูงมากตัวขี้เหล็กมันจะออกดำๆคล้ำๆมีเท่านี้นะครับไม้มันต้อง 70 ปีขึ้น บางต้นก็ไม่มีแก่นนะครับ หายากมันหายากพี่น้องนะครับ แล้วก็ทำยากด้วย 1,700 ครับ พี่ไปได้ผมไปได้ อันนี้หุนหวยนะครับ อันนี้ลดถูกสุดเลยตั้งแต่ทำมาไม้ตะโกนะครับ เป็นรุดปากจังไหน1,500นะโปร1,500ครับ ปกติราคาวิ่งอยู่1,900นะครับ ชุดนี้ แล้วเบอร์โทรผมนะติดต่อทางไหน ดูด้านล่างก็ได้นะครับพี่เบอร์นี้ครับ 0650979599 นะครับ อันนี้เป็นเบอร์โทรผมแคปหน้าจอเอาพี่นะฮะ 0650979599 นะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ แล้วก็คุณพี่สนใจก็โทรเอา ถ้าโทรไม่ติดก็แสดงว่าลูกค้าโทรเยอะนะครับผมลูกค้าโทรเยอะจริงๆ อย่างนี้ฮะเพราะว่าคนที่ทำอยู่ปืนหนังสติ๊กก็แทบจะไม่ค่อยมีพี่นะฮะทำก็มีบอลองกงแกงเพราะฉะนั้นลูกค้าของผมเนี่ยเยอะมากนะครับ จะถือว่าเยอะแหละช่วงนี้ โอเค สนใจก็รีบๆเลยคุณพี่ฝากด้วยนะ ฝากกดแชร์ด้วย ฝากกดติดตามด้วยนะคุณพี่ เพราะว่าถ้าเกิดคุณพี่ฝากกดติดตามไว้แล้วนะฮะ มันจะมีการแจ้งเตือนเวลาผมโปรนะครับบางทีหุนหวยเยอะๆนะครับ ประมาณนี้ปึ๊บอันนี้เรียกว่ากำคอล่องนิ้วนะครับ โปรวันนี้วันที่ 5 เดือนกรกฎาคมนะครับลด 1,500พี่ตัวปกตินะครับ ส่วนตัวแก่นน้อยนะครับ เดี๋ยวจะมีเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าเราประกอบชุดนี้ที่เห็นนี่ทำวันเดียวนะพี่ทำเมื่อวานนะครับทำเมื่อวาน เดี๋ยววันนี้ก็มีกำลังประกอบมันอยู่ ตัวแก่นไม่เต็มนะครับลด1,300กับลูกค้าที่ทุนทรัพย์น้อยเงินแบบงบนิดหน่อยนะหลบเมียไม่ได้อะไรต่างๆก็เอาตัวนี้1,300จบเลย ชุดบนไม่ต้องคิดมากพี่มันเป็นตัวเดียวกันหมดเลยชุดบนนะครับ ก็คือ ช่วงชักแรงต่างตัวไกปืนแรงต่างตัวเดียวกันหมดเลย มียางนะฮะมียางแบบนี้ให้2ชุดนะครับทวนใหม่แล้วก็มีลูกกระสุนให้นะครับ1กล่องนะครับ ติดขากล้องให้ทุกกระบอกให้นะครับบางคนก็ไปติดเลเซอร์ติดกล้อง โอเคผมล่ำลานะครับเดี๋ยวเขาจะทำงานกันแล้วนะโอเคขอบพระคุณครับ